สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโค้ชบอล แน่นอนว่าหากพูดถึงดาวยิงแถวหน้าของยุโรปในซีซั่นนี้ ที่ถือว่ารักษามาตรฐานการเล่นได้อย่างคงเส้นคงวา ต้องมีชื่อของโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ ดาวยิงของบาเยิร์นมิวนิก แฮร์รี่เคนของสเปอร์ และลีโอเนลเมสซี่ของบาร์เซโลนา แต่อีกคนหนึ่งครับที่ตอนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ ก็คือโรเมลู ลูกากู กองหน้าทีมชาติเบลเยียม ที่มีส่วนสำคัญช่วยให้อินเตอร์ มิลานคว้าแชมป์ calcio series a ซีซั่นนี้มาครอง และนับเป็นการคว้าแชมป์ครั้งแรกในรอบ สิบเอ็ด ปีของทัพงูใหญ่อีกด้วย ใช่แล้วครับ เป็นลูกากูคนเดียวกันที่แทบไม่เคยโชว์ฟอร์มเก่งเลยตอนเล่นกับเชลซี และเมื่อย้ายมาอยู่กับแมนยูไม่ว่าจะเป็นยุคของโชเซ่ มูรินโญ่หรือโอเล่ กุนนาร์โซชา ก็ไม่เคยเป็นที่สบอารมณ์ของแฟนบอลเรดอาร์มี่เอาซะเลย จากที่เขาเล่นตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า ถูกโยกไปทำเกมอยู่ริมเส้นด้านขวา เป็นกองหน้าร่างยักษ์ที่ดูเชื่องช้า คลองบอลไม่ได้ เลี้ยงบอลเสีย และใช้โอกาสเปลืองมากครับ กลายเป็นตัวตลกในสายตาของแฟนบอลอังกฤษนับไม่ถ้วน ซึ่งในตอนที่อันโตนิโอคอนเต้กุนซือของอินเตอร์ มิลานคว้าตัวลูกากู เข้าทีมเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสามจุดเจ็ด ล้านปอนด์ ก็เกิดคำถามขึ้นครับว่าซื้อกองหน้าร่างยักษ์ที่เชื่องช้าเหมือนตู้เย็นเคลื่อนที่มาทำไม และตอนนี้ทุกคนคงได้คำตอบแล้ว ก่อนเข้าเรื่องฝากไว้ด้วยครับ เชียร์บอลให้สนุก การเงินมั่นคง แอดไลน์มันเลยที่ แอท เอส แอล สองสี่ การันตีโปรดีที่สุด กองหน้าทีมชาติเบลเยียมย้ายจากอันเดอร์เลชในบ้านเกิดมาอยู่กับเชลซีตั้งแต่กลางปี สองพันสิบเอ็ด ครับ แต่ว่าก็ไม่ประสบความสำเร็จ จนถูกปล่อยให้เวสต์บอมยืมตัว ก่อนที่จะมาโด่งดังเมื่อถูกเอเวอร์ตันยืมตัวไปเล่น ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง และก็เป็นทอฟฟี่สีน้ำเงินครับ ที่ซื้อตัวมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านยูโร ในฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสิบเจ็ด ลูกากูยิงให้เอเวอร์ตันในพรีเมียร์ลีกไป ยี่สิบห้า ประตู จนในที่สุดมูรินโญ่คว้าตัวเขาไปร่วมทีมแมนยูเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โดยตลอดระยะเวลาที่ค้าแข้งให้กับทอฟฟี่สีน้ำเงินครับ ลูกากูลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบหก นัด ซัดไป แปดสิบเจ็ด ประตูกับอีก ยี่สิบเก้า แอสซิสต์ แต่ว่าการย้ายไปเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นครับ ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ดถึงสิบแปด เขาทำได้ สิบหก ประตูในพรีเมียร์ลีก ซึ่งก็ถือว่าไม่เลว แต่ว่ามันก็ไม่มากพอ มาจนถึงปลายปี สองพันสิบแปด สถานการณ์ของเขาย่ำแย่ครับ เมื่อมูรินโญ่โดนปลด โอเล่ กุนนาร์โซชาเข้ามาแทนที่ และดาวยิงเบลเยียมก็เล่นไม่ออก แฟนบอลวิจารณ์ครับว่าเขาเชื่องช้า พอรูปร่างที่อ้วนฉุทำให้เขาตัดสินใจอำลาทีมเมื่อปี สองพันสิบเก้า และไปอยู่กับอินเตอร์ มิลานในศึก calcio series a ซึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ หลังจากที่ลูกากูย้ายเล่นที่อิตาลี คอนเต้จับเขาฝึกซ้อมอย่างหนัก เพื่อให้เขาสามารถยืนระยะได้อย่างมั่นคง เป็นกองหน้าตัวเป้าในเซเรียอาเนี่ยจะต้องใช้พลังอย่างมากครับ ต้องมีบทบาททั้งการยิงประตู การจ่ายบอล การใช้ความเร็ว ไม่เพียงเท่านั้นครับ คอนเต้ยังให้ลูกากูเน้นความสำคัญกับเรื่องโภชนาการ ให้เริ่มไดเอท เลิกกินอาหารขยะ หันมาเน้นผักและเนื้อสัตว์ครับ จากนั้นลูกากูก็มีหุ่นที่เพรียวขึ้นอย่างมากครับ การเคลื่อนตัวว่องไวไม่ใช่ตู้เย็นเคลื่อนที่อีกต่อไป และสถิติยิงประตูก็ดีวันดีคืน ฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงยี่สิบ เขาทำได้ ยี่สิบสาม ประตู และงูใหญ่ได้รองแชมป์เซเรียอา มาซีซั่นนี้ครับ หัวหอกทีมชาติเบลเยียมลงเล่นไปแล้ว สามสิบเอ็ด นัด ทำไป ยี่สิบเอ็ด ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์ และพาอินเตอร์ มิลาน คว้าแชมป์กัลโช่ ซีรี่ อา มาครอง คว้าแชมป์ทั้งทีก็ต้องขิงกันหน่อย ลูกากูครับเคยตกเป็นข่าวดังเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ในเกมที่อินเตอร์ลงสนามเจอกับทีมร่วมเมืองอย่างปีศาจแดงดำเอซี มิลาน ในศึกโคปาอิตาเลียรอบคัดเลือกครับ เปิดศึกน้ำลายกับซลาตัน อิบราฮิโมวิช กองหน้าของเอซี มิลาน เรียกได้ว่าด่ากันจนเกือบวางมวยเลยทีเดียว และดูเหมือนว่ามันยังเป็นสงครามที่ค้างอยู่ในใจทั้งสองคนครับ ซึ่งเมื่องูใหญ่ได้แชมป์ลีกเนี่ย ลูกากูก็ไม่ลืมแค้นครั้งเก่า ด้วยการทวิตข้อความว่า พระเจ้าตัวจริงได้สวมมงกุฎพระราชาไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ยอมก้มหัวมาซะดีๆ ลงท้ายชื่อว่า King of Milano ซึ่งก่อนหน้านี้ครับ อิบราฮิโมวิชเนี่ยเคยเปรียบตัวเองว่าเป็นพระเจ้าลูกหนังแห่งเมืองมิลานมาก่อน ก็นับว่าเป็นการเอาคืนที่แสนมีความสุขของโรเมลู ลูกากูอย่างไม่ต้องสงสัย เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงแสดงความเห็นเต็มที่ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร ติดตามได้ที่เพจ Facebook และ YouTube Channel โคตรบ้าบอล